I'm a good student.
I'm a good student.
มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมว่าคำว่าโน้มน้าวค่ะ โน้มน้าวในการขายสินค้า หรือว่าโน้มน้าวจิตใจนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรดี เพราะมีหลายคำมากกลัวใช้ไม่ถูกค่ะอาจารย์อดัม
นี่ครับใช้คำนี้นะครับ rotten milk rotten milk นมเน่านั่นเองนะครับ
อย่าใส่เสียงจิ้งหรีดเข้ามาแบบว่า <laughs> อะไรคือนมเน่า
<laughs> อดัมฟังไม่ชัดนะฮะโน้มน้าวใช่ไหม
โน้มน้าวอุ้ยฝรั่งเนี่ยแบบไม่รู้วรรณยุกต์เลย
อ๋อ โอเคนะครับมุกไม่ฝืนนะฮะคิดว่าที่บ้านกำลังขำกันนะฮะซูจิงก็ยิ้มนะฮะโอเค I am successful ประสบความสำเร็จนะครับ
ไม่มีใครขำ ค่ะ คุณผู้ชมขำไหมคะอ่ะเอาสมมุติว่าขำอาจจะได้ต่อได้
<laughs> โอเค
โน้มน้าวค่ะโน้มน้าว
โอเค โน้มน้าวนะครับใช้คำว่า convince นะฮะสังเกตนะครับ con ไม่ได้ออกเสียงว่า con นะฮะ convince นะฮะไม่ใช่ conwin
ไม่ใช่ convince เหรอคะ
conwin นะฮะ conwin ก็คือคนที่เป็น
con
convict นะฮะนักโทษชนะ conwin นะฮะ
เอออ๋อมันฟังเหมือนอย่างนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น
มุกฝืดอีกแล้วนะเอา convince นะฮะ convince นะฮะตัว
ค่ะ
v vince แล้วก็เน้นพยางค์หลังนะฮะดังนั้นพยางค์แรกนะครับกลายเป็น con เสียง schwa ที่เราเรียนมาหลายรอบนะครับ
ค่ะ
schwa ก็จะใกล้เคียงกับสระเอนะครับ convince นะฮะ
convince
เช่น he tried to convince me to do something that I didn't want to do นะฮะ
like what
<laughs> เขาพยายามโน้มน้าวให้ฉันทำสิ่งที่ฉันไม่อยากทำนะฮะ
ค่ะ
but I didn't do it
อืม
แต่ไม่ทำนะ I didn't do it. Suching tried to convince me to eat pizza and cake earlier today.
Earlier today.
ใช่ครับซูจิงพยายามโน้มน้าวให้อดัมกินทั้งเค้กแล้วก็พิซซ่า
แล้วทำไมจะไม่กินล่ะคะก็น่ากินดีออก
นะฮะ อดัมไม่กินนะครับเพราะว่าอดัมตัดพวกนี้ออกไปจาก diet ของตัวเองนะครับ สามารถคุมอาหารได้แล้วนะครับ
อืม
เห็นไหม โอ้ thank you นะฮะ <laughs>
ชมตัวเองไปเลยอ่ะปรากฏว่าซูชิง convince ไม่ สำเร็จนะคะ
Quit trying to convince me นะฮะ เลิกพยายามโน้มน้าวให้อดัมกินอะไรอ้วนๆแบบนี้ได้นะฮะ โอเค ยังไงก็
อย่าให้เห็นนะว่าหลังจากถ่ายรายการเสร็จเนี่ยคุณไปแอบอยู่ในห้องครัวคนเดียวแล้วก็แบบ
<laughs> ไปกินบราวนี่นะฮะ <laughs> เค้กไม่เอาพิซซ่าไม่เอานะฮะแต่ brownies you can convince me to eat brownies นะฮะ <laughs> ยังไงก็ถ้าใช้
กินบราวน ี่ โอเค
convince นะเมื่อกี้เป็นกริยานะครับ convince โน้มน้าวนะครับ แต่ถ้าใช้เป็น adjective คุณศัพท์นะครับ
ค่ะ
ก็จะขยายนามนะครับ เช่น that is a very convincing เติม ing convincing argument นะฮะ
อืม
เป็นข้อถกเถียงที่ทำให้โน้มน้าวจิตใจ หรือว่าโน้มน้าวจิตใจของฉันได้นะครับทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่าเชื่อไปตามนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องนะครับ หรือจะมีคำหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยก็คือ persuade นะครับ persuade
persuade
ซึ่งมันออกเสียงแปลกๆนะครับ per ก็ per per นะฮะ แล้วก็ suade ออกเสียงเหมือนจะเป็น s W A D E swayed
Swayed
ไม่ต้อง suade นะฮะ
ไม่ suade
suade
persuade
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 persuade หรือ
ก็ในหูดิฉันนี่คือฟังเหมือนกันเลยค่ะอาจารย์อดัม
persuade he can persuade other people to do things that they don't want to do เขาเป็นคนที่สามารถโน้มน้าวหรือว่าอาจจะเป็นแบบชักนำคะยั้นคะยอฮะสามารถ
อื ม ร้ายนะคะ
คะยั้นคะยอให้คนอื่นทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำนะฮะซูชิงนี่แหละนะฮะ
ค่ะ ไม่อยากกินเค้กเป็นไม่อยากกินพิซซ่าแต่ก็ต้องกินนะคะ
<laughs> ใช่ persuade หรือถ้าเป็นคุณศัพท์นะครับ persuasive เช่น he's a very persuasive person หรือ Sushing is a very persuasive person ฮะระวังนะฮะ be careful she's very convincing and persuasive นะฮะ
หรือไม่ก็คุณจิตอ่อนไงคือดิฉันก็ไม่ได้แบบ
<laughs>
convincing ขนาดนั้น
ใช่อารมณ์จิตอ่อนนั่นแหละนะฮะหรือมีคำว่าฉันยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะฮะถ้าเขาพยายามโน้มน้าวนะครับ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ผลนะครับ เราก็ยังยืนหยัดอยู่ในความคิดเห็นของเราอยู่นะครับก็คือ
อืม ค่ะ
I'm still not convinced
อื ม
that it is true สมมุตินะครับซูจิงอยากโน้มน้าวให้ดำคิดว่า
เค้กไม่อ้วนหรอก
ใช่อย่างนี้นะฮะ
กินเค้กไม่อ้วน
อดัมบอกว่า I'm still not convinced ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับ อย่างนี้นะครับจะเป็น I'm still not convinced
ค่ะ
มีอีกสองคำที่ใช้บ้างแต่ว่าถือว่าแบบ ใช้ไม่บ่อยนะครับ ไม่ถี่เท่าไหร่นะแต่ว่าเป็น
อือฮึ
coax coax ไม่ใช่นะครับ coax coax he's trying to coax me to do stuff I don't want to do หรือมีคำว่า
Coax Coke
urge นะฮะก็คือเหมือนแบบพยายามคะยั้นคะยอนั่นแหละฮะ
อืม อ๋อ
urge me to do something นะฮะ
ค่ะ
ชักนำก็ได้นะครับ หรือว่า กระตุ้นให้ทำนะฮะ
กระตุ้นไปแบบกระตุ้นกระทุ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะให้ทำอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ he's trying to urge you to do things that you shouldn't do หรือว่า coax
ค่ะ
ก็ได้นะครับก็จะเป็น
มีหลายคำมากเลยนะคะแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปใช่ไหมคะอาจารย์ดำ
ใช่ครับ อาดัมว่า convince กับ persuade ใช้บ่อยสุดนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
coax กับurge ใช้ได้เหมือนกัน
เออ แต่ก็อาจจะไม่บ่อยขนาดนั้นก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่า
ครับ
convince ไปก่อนนะคะถ้านึกถึงคำว่าโน้มน้าวนะคะอย่างที่อาจารย์ดำได้บอกไปนะคะว่าวิธีการออกเสียงให้ถูกต้องก็คือ convince นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายคำที่ใช้แทนคำว่าโน้มน้าวได้ค่ะ
วันนี้ในช่วงไวยากรณ์เป๊ะเวอร์อดัมจะมาผันกริยา 3 ช่องให้ดูนะครับ เพราะว่ารู้หลายคนนะครับ เคยท่องมาแต่ว่าอาจจะไม่เคยได้ใช้ในประโยคเต็มๆนะฮะดังนั้นเรามาสร้างประโยคด้วยกันนะครับ จะเริ่มจากคำว่า drink แล้วก็ drank แล้วก็ drunk ที่เคยท่องมาดิงเดงดัง ดิงเดงดัง เดี๋ยวเรามาสร้างประโยคด้วยกันนะฮะจะได้ไม่แค่เข้าใจว่าdrink ก็คือช่อง 1 drank ก็คือช่อง 2